สมุทรปราการหน่อยเลย จากแดงใหญ่ฉันอายเขานะ จากแดงขอเสียงหน่อย มี อยู่ทางโน้นเนี่ย เหมือนกับแกแอบเชียร์เนี่ย ตัดมานะฮะจากแดงนะ
โอ๊ยตายตาย
นี่ตัวนี้จับตาดูดิจากแดงเนี่ย นี่ฮะหมายเลข5เนี่ยไม่ธรรมดานะ แม่งตัวปัญหาของบ้านเลยฮะตัวนี้ แม่ต้องออกไปตามทุกเย็นมึงไปไหนนะถามจริงไปไหนวะตอนเย็นเนี่ย แต่ถือว่าฮะเป็นทีมดังนะจากย่านพระประแดงจากแดงเนี่ย จะมาเจอกับสมุทรปราการ FC หมายเลข11แผงหลังตัวสุดท้ายนี่เล่นริมเส้นดี เปิดวานมาลูกนี้หลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดมาหลุดนะลูกนี้หมายเลข8สิงห์มาเพราะสิงห์ขนองนา แม่จะทำทรงผมเหมือนสิงห์ขนองนากันนะ อยากจะเห็นคุณพ่อเขาคนไหนคุณพ่อ คุณพ่ออยู่ไหนคุณพ่อหมายเลข8
เอาหาผัวมึง
คุณพ่อหล่อใช่ไหมดูจากคุณลูกก็น่าจะหล่อ เพราะดูความทรงผมเหมือนสิงห์ขนองนาเลย มาชมต่อมาลูกนี้สกัดทิ้งออกไปได้ครับ จะเป็นลูกทุ่มมาของ จากแดงครับ และผู้ตัดสินของผมนี่อาจารย์เนี่ยดูรูปร่างหุ่นดีไหม แต่ขอโทษนะใครคิดจะจีบหมดสิทธิ์นะแกชอบผู้ชาย แต่ต้องสกัดทิ้งออกไปก่อนนะปลอดภัยไว้ก่อนนะหมายเลข11หมายแล้วตอนนี้จากแดงครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้ว มาส่งตัวทีเด็ดศูนย์หน้าตัวเป้าเข้ามาแล้วจากแดง แล้วสำหรับจากแดงหมายเลข5เราจับตาดูให้ดีนะเป็นนักเตะที่ทักษะฟุตบอลดีนะ หมายเลข11นี่เล็กแต่ไวคล่องแคล่ว เปิดยัดมาลูกนี้มาหมายเลข99ฮะ ที่ท่านชมนี่เป็นรุ่น10 ปีแล้วมาลูกนี้จากแดง เนี่ยหมายเลข5นี่นะคล่องนะ แล้วก็โอ้โหมีกระเพกกระเพก ยังไงยังไงก็หมายเจ็บ และจะได้เปิดฟรีคิกเข้ามาสำหรับจากแดง จากแดงชีพลูกนี้แล้วเฮ้ยมาผู้สาประตู